โห มาม่าหมูสับซองสีเหลือง
อะไรอะกลิ่นเหมือนเมี่ยงคำเลย
ถือก็รู้เลย
สมัยที่กินมาม่าวันละสองห่อสองห่อก็กินรสนี้แหละ
สวัสดีค่ะติ๊กค่ะ NewbLifestyle ในวันนี้เนี่ยก็ดูแปลกหูแปลกตากันไปนิดนึงเนาะ ช่วงนี้เนี่ยคน work from home กันเยอะ คนก็ขี้เกียจออกหากินหรือว่าออกหากินกันลำบากนิดนึงใช่ไหมล่ะ และเชื่อว่าอาหารแก้ขี้เกียจของชาวเราเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือมาม่าที่เราเรียกกันจนคุ้นปากนั่นเองค่ะ มันก็เลยเป็นคอนเทนต์สนุกๆของวันนี้ วันนี้เนี่ยติดเกณฑ์คนมาหนึ่งคันรถค่ะ เพื่อมาเล่นเกมสนุกๆนั่นก็คือทายชื่อมาม่าจากการชิม มาม่าที่ติดเลือกมาในวันนี้เนี่ยชาวเน็ตเคาะมาแล้วว่าอร่อยที่สุดค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเบนค่ะ
มาจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพีทครับ
สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ
สวัสดีครับ มิกครับ
สงสัยไหมทำไมทุกคนถึงเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกยี่ห้อว่ามาม่า
เพราะว่ามาม่าเป็นยี่ห้อแรก ถูกปะวะ ไม่รู้
มาม่าน่าจะเป็นบะหมี่กึ่งเจ้าแรกที่เข้ามาในเมืองไทย
จริงจริงวะเนี่ย
เดาเอา
เป็นชื่อฮิตมั้งที่คนเรียกกันเพราะว่าอาจจะดังสุด
อาจจะเป็นแบรนด์ที่แบบขายดีสุดปะ
มั่วเอา
เอาจริง ๆ ป้าที่เรียกมาม่า เพราะว่าทุกคนเรียกมาม่าก็เลยเรียกมาม่าตามเขา
เยอะจังเลย
เราไม่ได้กินฟรีอยู่แล้วเหรอ
กินฟรีแล้ว
เรากินฟรีอยู่แล้ว
ก็คือเราไม่ได้อะไรเทปนะ
ไปแล้ว
เป็นแถมเป็นแพ็กเกจฟอกไตด้วยได้ไหมถ้าจะให้กินฟรีตลอดอายุงานเนี่ย
จริง <laughs> รางวัลเยอะเกรงใจ
ไม่เคยเจอเลย
จริงเหรอ
มันมีกลิ่นแบบมะนาวมะนาวแรงมาก แล้วก็มีพริกโดด
มันมีเหมือนกลิ่นปลาแห้งเลยว่ะ
ๆกลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยอะกลิ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
หูเราไม่ออกอ่ะ
เผ็ดอ่ะ
เส้นนางมีความแบนอ่ะ
เนาะ
นี่เดาว่าไม่ใช่มาม่า
แล้วก็เส้นโคตรมาม่าเลย
ขอเส้นหน่อยได้ไหมไม่เห็นมีเส้นเลย
อ่ะเอาเส้นไป
มาม่าไง ก็มันเส้นมาม่าเลยเพราะว่ามันนิ่ม
เส้นไม่ใช่มาม่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ไม่ใช่มาม่าแน่
เราเดาเลยได้ปะ
ๆ เหมือนแกงส้มเลยอะ
จำได้ว่าตอนนั้นที่เคยกินมันไม่เปรี้ยวนะ น่าจะไม่ใช่แล้ว น่าจะไม่ใช่รสนั้นละ
ขออีกรอบได้ปะ <laughs> ยากจังเลยอ่ะ
โอ้ยังเผ็ดอ่ะ
เย็นตาโฟต้มยำของยำยำมีปะวะ
ต้มโค้งของควิก
ต้มโค้งห่อสีน้ำเงิน
ต้มโขงปะมาม่าละกัน
ต้มไม่ตรง
ต้มเอียงเหรอ
ต้มโค้งของมาม่า มีปะวะ
ควิกต้มโค้ง
เฮ้ย มาม่าของมาม่า
ของควิก
ไม่ใช่
ควิก
อุ้ย
สดใหม่ค่ะ
ต้มยำต้มยำหมูสับ
รสเนี้ยรู้เลย
เฮ้ยมันหนักๆอ่ะให้มาหมดเลยเนี่ย
โอ้ยรู้ไม่ต้องกินเรารู้เลยเนี่ย
ไม่เพราะว่าเป็นรสที่ชอบรสที่สอง
หมูมะนาว
เอาว่าเอออันเนี้ยเหมือนกินบ่อยต้มยำอ่ะ
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
มันเอกลักษณ์มากของยี่ห้อเนี้ย
เอ้ยต้มยำน้ำข้นสีซองสีส้ม รสชาติมะนาว
เปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยวๆเป็นต้มย
มันเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
เนี่ย มีรูปมะนาวหน้าซอง
ต้มยำหมูมะนาว ยำย
หมูสับเออต้มยำมะนาวหมูสับ
มันอันเดียวกันไหม
เออก็ได้ก็ได้
ำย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 ำรสอะไรวะมันอาจเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับใดๆสักอย่างหนึ่งอะ
ไวไวต้มยำหมูสับ
เอ๊ะ ตอบใหม่ได้ไหมคะ
ไวไวรสหมูสับต้มยำเอ้ยไม่ใช่ไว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 ปะวะเออไวไวรสหมูสับต้มยำซองสีน้ำเงิน
หมูมะนาวนิชชินมันไม่ใช่ต้มยำดิมันต้องเป็นหมูมะนาวดิมันเปรี้ยวๆอ่ะใช่ปะ
มันต้มยำแต่ว่ามันต้มยำเปรี้ยวไงมันมีมะนาวหน้าซอง
หมูมะนาวก็เปรี้ยว
อธิบายหน้าซองมันเป็นยังไง
แล้วพี่เวนรู้ไหมว่าบาปบุญคุณโทษของหนูคืออะไร
เออ
หนูกินมาม่าเราชอบปรุงรสเว้ย
หนูก็เลยไม่รู้
หนูก็เลยจะไม่รู้หรอกว่าจริงๆอ่ะรสแบบ original เป็นไงอ่ะ
อันนี้ไม่น่ายาก
ถือก็รู้เลย
ขิงเหรอ กลิ่นไม่คุ้นเลยอ่ะกลิ่นแบบดูไม่เผ็ดอ่ะ
เนี่ยถ้าเค็มใช่เลย
โหมาม่าหมูสับซองสีเหลือง เฮ้ย
แต่มันยากตรงไหนรู้ป่ะยากตรงยี่ห้อเพราะรสเนี้ยมันดังหลายยี่ห้อไงทั้งมาม่าแล้วก็ยำยำ
ยำ
ชัวร์เลย
เดี๋ยวนะ
ชัวร์
ได้ปะ
มาม่าหมูสับ ไม่ซองสีเขียวก็ซองสีเหลืองถ้ามาม่าหมูสับแบบอันนี้เส้นสีทองสีเหลืองแน่นอนของยำยำ
อันนี้เส้นสีทองสีเหลืองแน่นอนของยำยำ
หรือมันไม่ใช่ทั้งคู่
มันทั้งคู่นี่แหละมันจะต้องมีหนึ่ง
อันนี้คือ มาม่า
ซองสีเหลืองของออฟฟิศ
มาม่าหมู มาม่าหมูสับ
อันเนี้ยซองสีเหลืองใส่ไข่อร่อยมากใส่ผักด้วย ต้องใส่ท็อปปิ้งเยอะ
ยำยำหมูสับซองสีเขียวอ่ะ
มาม่ารสหมูสับ
ชัวร์เลย พร้อมกันปะพร้อมกันมาม่าหมูสับแหม่ไงใช่ไหมล่ะ
โอ้ รสนี้คุณเคยกิน
ช้อนอยู่ไหนช้อนช้อน
เฮ้ยอะไรวะรสอะไร
ไม่ให้ซอสเหรอ
รสงะกินบ่อยมัน
อะไรอะกลิ่นเหมือนเมี่ยงคำเลย
กลิ่นแบบทุกคนต้องรู้อ่ะ จริง
เฮ้ยแต่ว่า มัน feel ต้มยำอ่ะ แต่ต้มยำมันคือมีทุกยี่ห้อไง
สมัยที่กินมาม่าวันละสองห่อสองห่อก็กินรสนี้แหละ
โอ้ยเธอได้เปรียบอ่ะ
ๆ ขอเติมได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
รสโปรดของแบบ ทุกคนอ่ะเกือบทุกคนเลย
โอ้ยอยากใส่ไข่อ่ะ ซองสีเงินเป็นอะไรวะ เดี๋ยวนะ
ขอตอบมาม่าต้มยำกุ้ง ซองสีเงินเลื่อม
ไอตัวน้ำใสใช่ไหม ต้มยำกุ้งน้ำใสของมาม่า
ใช่ ซึ่งคนจะไม่ค่อยกินซองเนี้ยคนจะไปกินซองสีทอง
ต้มยำกุ้งน้ำข้นซองสีทองของมาม่าห่อธรรมดาไม่ใช่บิ๊กแพ็คด้วย
บวกเปล่า บวกเปล่าจะบวกหรือเปล่าทองสีทองอ่ะเป็นน้ำข้นอ่ะเส้นมันเหมือนไวๆมากเลยอ่ะใช่ต้มยำกุ้งน้ำข้นของไว
เอามาม่าซองสีเงิน มาม่ารสต้มย
มาม่ารสต้มยำกุ้ง
คิดว่าตอบถูกแน่ๆเนาะ
ำใช่
สดน้ำให้หมดให้สมกับที่คุ้นเคย
<laughs> เหมือนเราผิดเลยวะ
มีเห็ดหอมปะเนี่ย
เอ้ยกลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนมาม่าเกาหลีอ่ะ
มาม่าแบบต่างชาติอ่ะ
เส้นแบบ
มาม่า ของมาม่าเป็นมาม่าเกาหลีห่อสีแดง
อืม
ใช่เป็นชื่อมาม่าปะวะ
ของ
ใช่แหละเส้นมันจะเป็นกลมๆแบบลื่นๆอ่ะแล้วแบบน่าจะเป็นเส้นของเกาหลีน่าจะเป็นมาม่าที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนเนี้ยมาม่าซองสีแดง
เส้นหนา กว่ามาม่าไทย เป็นมาม่าเกาหลีอะ น่าจะชื่อชินรามยอนปะที่ซองมันเป็นสีดำแดงอะซองใหญ่ๆอะ
ไม่นี่ว่า Oriental Kitchen
หรอ เออ เออ
ตอนแรกอะมันเหมือน Oriental Kitchen แต่เมื่อกี้พอกินตอนที่มันอยู่ต้นก้นถ้วยอะมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่อะ
มันไม่ใช่อ่ะ
แล้วหัวก็แบงค์ไปเลยเพราะว่าคืออยู่ยี่ห้อเดียวมาตั้งแต่ต้นมาม่า Oriental Kitchen
รสอะไร
สีแดงอะ
รสอะไร
ไม่รู้อะเออ ไม่รู้ แต่สีแดง
โอเคชิน อะไรวะ มันชื่ออะไรวะ โอเคชินสักอย่างอ่ะ ที่ไบร์ทเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ
เป็นของมาม่า
ชื่อค่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะคะ เป็นมาม่าเกาหลีอ่ะ
รสชาติค่ะ
รสชาติเผ็ด <laughs> ไม่รู้ว่า
มาม่าโอเคชินราเมง
ตอบชินรามยอนอะ
มิกตอบว่าซัมยังที่เป็น แบบน้ำอ่ะที่ไม่ใช่แบบมาม่าเผ็ดอ่ะเส้นแบบว่าคำซัมบิดาเลย
เราว่าเป็นนิชชินอะ
หรอวะเออว่ะ
เส้นแบบเส้นนิชชินอะไม่รู้สิในความรู้สึกนั้นแบบเคยกินอยู่แต่แบบมันเส้นมันก็จะใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะแบบเหนียวๆอย่างเงี้ยแหละ
อืม
รสชาติอะไรวะ
มันได้ไหม
ต้มยำอะ
ไม่มีต้มยำหนูว่าสไปซี่
อ้าว ต้มยำเหรอ
ซีฟู้ดซีฟู้ด
เออเราว่าซีฟู้ด
โอเคซีฟู้ด
ซีฟู้ดใช่ซีฟู้ดแบบ spicy อ่ะของนิชชิน
spicy
โอ้ยโอ้โหเจอตัวแรงมากอ่ะเชิญก่อนเลย
ต้องซอยกระหล่ำใส่ซอยกระหล่ำให้เป็นเส้นๆอ่ะแล้วก็ใส่
กับรสอะไรกับมาม่ารสชาติอะไร
กับรสซองสีเงินต้มยำมาม่าต้มยำกุ้งซองสีเงินที่หนูชอบ
เธอชนะอ่ะมันเธอกินประจำอ่ะ
ซอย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 ใส่แล้วก็
ตอบผิดนะ
ต้องกินหลายๆรสรวมกัน
ฮะ
ถ้ากินรสเดียวก็จะได้แค่รสเดียวไง
แล้วก็ใส่ผงผงหลายๆรสรวมกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วต้องใส่เครื่องเยอะๆด้วย
อยากรีวิวเกี๊ยวซ่าแต่ละเจ้า เพราะว่าเป็น food fighter เกี๊ยวซ่า 14 ชิ้น
เป็นเกี๊ยวซ่า lover
รอบหน้าทายจุ๊บว่าจุ๊บ
เพราะรสชาติอะไรหรอ
ใช่
เออซุปเปอร์จุ๊บปีโป้อะไรเงี้ยปีโป้
ปีโป้
ลองปีโป้
เพราะตอนเดี๋ยวนี้ปีโป้มันทำหลายรสมาก
เออลองปีโป้
เดี๋ยวลองวนๆกันภายในออฟฟิศ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการทายชื่อรสชาติมาม่าที่อร่อยที่สุด ถ้าหากว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ CondoNewb ด้วยนะคะ และเรายังมีช่องทางอื่นๆ ให้ติดตามอีกมากมายเลยค่ะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ